เพชรนะคะ โอ้ ยู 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 กินอะไรลูก เออ อี อี หนูจะกินอะไร ขอบคุณยายจู ส้มยายยังกินอยู่นะคะ ขอบคุณส้มนะคะ ก็มาลัยน้ำใจ โอ้ย อย่าไปสักอีหล่าครับแพง เอาสักบ่นี่ สักหมากอันองุ่นไหม เอากินลูกกิน บู๊ย พูดอ่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อ้า แก้ว <laughs> แก้ว เอาบ่ เอาองุ่นไปจิ้มแก้วอันปลาเผาข่อยจั่งไหนเนาะ อ้าว เนี่ย บ่อ้วนเนี่ยจั่งไหน หลานป้อนเนาะ สิขึ้นไปไสอีกบ่นี่ ไปเอาไหน แม่เอาให้ เบิ่งมา ไหน เอาไหนลูก ไหนซี่ก่อน เอาไหน ซี่ละ เอาไหน อันนี้เอาบ่ได้ อันนี้ไว้ถ่ายพ่อกิน อันนี้ไว้ถ่ายน้าอาร์ตกินเนาะ ถ่ายลุงวิทย์ ไม่ได้นะ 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 ขึ้นไปนี่เป็นเรื่องเลยนะ เจ้าอะ แตกสองอย่างเหรอ เจ้าบน เจ้าบน โอ้ย อย่าไปจิ้ม ยังว่าอย่าไปจิ้ม อย่าไปจิ้ม จิ้มแล้วข่อยก็ได้กินตัว บุ้ย แซ่บให้มักอันนี้แหม นี่แหมพี่น้อง องุ่นแหม องุ่น องุ่นงามเหรอพวก เคยกินเทื่อนึงตอนไปงานนั่นหาพี่น้องที่สระบุรี งานแต่งหลาน หลานสาว มานี่ เลยจอดข้างทางกินข้าวเนาะ เขาเจ้ามาขายให้โลละ 160 <laughs> อะไร อร่อยเหรอคะ ไหนดูสิ ว้าย <laughs> มันแตก ว้าย ไหน ยายชิมก่อน ยายชิมก่อน อร่อยไหม ยายชิมก่อน ชิม ชิมดูลูก ชิมดู อร่อยนะ หนูล่ะชิม โอ้ย มันหยังเนาะ บัดนี้มาทางก้นบัดนี้ โอ้ย โอ้ มีคนมาทางก้นข่อย โอ้ย มาแล้ว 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 สองคน เฮ้ย ผู้นี้ก็จมบ่ขึ้น ฮะ กล้องเห็นกล้องไหมนะ เอ๊ะ ขอดาวยัง ขอดาวให้ยายก่อน
ดาว
อุ้ยก็ไปพูดกับยายนู่นนี่ มาขอดาวอะไรทางหันหน้ามาทางนี้ ขอดาวจ้าพูดก่อน
ดาว
ขอดาวจ้า ขอดาวให้ยายหน่อยจ้า มีคนมาลุยแล้วจ้า ว้าอย่าบีบเลย โอ้ยนางเห็นไหม อย่าบีบลูกหลานอย่าบีบอย่าบีบลูกคำอย่าบีบเลยลูกเด้อ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมเอาหนูกินหนูกินอร่อยมาก
ปี
ทำยังไงเอา
ดาว
โอเค หนูจ่าหรือยัง เดี๋ยวจ่ายัง จ้า พี่น้องเอ้ย อร่อยไหม ยายปิดแอร์ตั้งเมื่อเช้านี่นะยายไม่ได้เปิดเพราะว่าพักผ่อนแอร์ก่อน โอ้ยพออีแม่เลย โอ้ย <laughs> มาเดี๋ยว เราลงกันเถอะเดี๋ยวหนูยืนอยู่ตรงนี้นะนั่งอยู่เฉยๆนะลูกนะเนาะน้องพลอยนั่งอยู่ เจ้าลงมานี่เสด็จแม่ เสด็จแม่เพชรมานี้ เอาเสด็จแม่ลงก่อน เสด็จแม่ไปยังเพชรมณีลงไป ไปเลยลูกไป ไปลูกไปหนูลงไปนะคะ ลงไปอยู่ข้างหลังนะคะ ข้างล่างนะคะเดี๋ยวยายตามไปนะคะไปเลยค่ะอึ๊บโอ้ยไปกินมะม่วงค่ะไป ยายปอกมะม่วงไว้ให้กินแล้วนั่น ยายปอกบักม่วงให้เรา
ดาว
Happy birthday to you ว่าสิ จักรเลย Happy Happy birthday to you ให้คนนี้ร้องก่อน ให้คนนี้ร้องด้วย <laughs> นี่หละเฮ้ย เจ็บไรเจ้าบ้างหนู Happy Happy birthday to you ว่ากันนะ เปิด Happy Happy birthday to you พูดก่อนพูดก่อน to you ก่อน กินมะม่วง เจ้าเบิ้ง ขอบคุณค่ะ <laughs> ต่อไปถ้าให้น้องเพชรอยู่นิ่งก็ต้องอย่างนี้ละค่ะ หาเม็ดบักม่วงมาให้เลย บักอันซื้อมาแต่โลตัสมานี่ เด็กน้อยมันมักกิน เขียวเสวยได้เลยแต่ว่ามันเหี่ยวเหี่ยวเห็นไหมมันแซ่บ สุขภาพแข็งแรงขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอบคุณนะคะ
หมดแล้ว
แม่สาวน้อย มึงเจ้าเบิ่งมึงเจ้าเบิ่งพี่น้องมึงเจ้าเบิ่งตีน มึงเจ้าเบิ่ง มึงเจ้าว่าข่อยหักผู้เดียวจังไหน ว่าเรายกขึ้น ยายไปเอายางมัดผมมามัดให้ โอเค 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 เอาใหม่ลูกนั่งใหม่นั่งใหม่นั่งท่าใหม่ลูกเดี๋ยวยายเอานี่ใส่หลังให้ อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งดีๆยายเอานี้ใส่หมอนใส่ให้ก่อน อ่ะ อ่ะโอเคนั่นแหละ มันจะได้ไม่ปวดหลังนั่นแหละ นะ